สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวกล้วยไม้นะคะ พรุ่งนี้หนูจะลงขายนะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ มีดอกนี้นะคะกำลังใกล้จะบานแล้วค่ะ สีสีม่วงเลยค่ะ มันจะออกม่วงม่วงชมพูชมพูนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ นี่ค่ะ
อืม
ความสวยของมันนะคะ จืนจืนค่ะ หวานด้วยค่ะ สีหวานหวาน
อันนั้นอีกอันหนึ่ง อันนี้ นี่นี่
แล้วก็ อันนี้นะคะ สีแดงค่ะ สีแดงสดนะคะ สีหวานแววมากเลยค่ะ สีกับคู่กับลิปสติกสีแดงหนูชอบมาก หนูชอบลิปสติกสีแดงค่ะ สวยไหมคะ แดงหวานแหวว ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะลืม ติดตามหนูด้วยนะคะ จะมีแดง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  แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้อะไร โอเค อันนี้นะคะโอ๊ย ติด โอเคนะคะ อันนี้นะคะออกม่วงม่วงค่ะ ออกม่วงม่วงชมพูชมพู ออกม่วงเข้มค่ะนี่ค่ะ
จ้า
มันก็จะออกสวยๆหน่อยนะคะเว้ยแมวค่ะ นี่แหละแมวลายเดียว ที่หนูเจอแมวนะคะ วันนี้หนูเจอแมวเออกี่ครั้งนะสี่ครั้งแล้ว
อืม
แมวแมว แล้วก็จะมีอันไหนอีกนะ บางและอันนี้นะคะแบบไม่มีดอกนะคะ ก็มีอยู่หลายอันเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบมีดอกก็พวกนี้เลย แบบไม่มีดอกก็พวกแบบนี้ค่ะ บางต้นก็จะต้นใหญ่นะคะนี่ค่ะ เนี่ยบางอันก็จะบานใหญ่อันอันนี้มันจะใหญ่นะคะ เพราะว่าอัน เพราะอันที่ไม่มีดอกอันนี้มันจะใหญ่ โอเคนะคะ แล้วก็ อันนี้สีแดงออกม่วงๆนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนอันนี้นะคะ
แดงออกส้มส้ม
ใช่แดงออกส้มๆใช่ใช่แดงออกส้มๆอุ้ย มีกับเพชรด้วยอ่ะ สีแบบนี้หนูหนูก็ชอบเหมือนกันนะ
อืม
เวลาทาลิปสติกเนี่ยมันจะแบบว่าสีแบบว่าวิกวับวิกวับออกมาจากในปาก
อ่า
นี่ค่ะสีสวยไหมคะ มันจะวิกวับหน่อยนะคะ เพราะมันเปิดไฟ
จ้ะ
มันวิกวับไหมคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบไม่มีดอกก็เอาแบบมีดอกก็ได้ หรือใครไม่ชอบแบบไม่มีดอกก็ลองก็ลองเอาแบบไม่มีดอกนะคะ บางคนนะไม่ชอบแล้วก็ลองลองให้มาซื้อแบบที่มีดอก บางคนไม่ชอบแบบที่ไม่มีดอกก็มาลองซื้อดูนะคะ
วันไหนคะ
นี่อันนี้ออกเฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวยแม่ สีสวยสีโปรดหนูเลย
เมื่อกี้หนูเพิ่งหยิบมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ เมื่อกี้หนูไม่ได้หยิบอันนี้ก่อน เมื่อกี้หนูหยิบอันนี้
อ๋อเหรอ
สีโปรดหนู เนี่ยสีโปรดหนูมันจะมีสีเหลืองตรงนี้ด้วยไง สีโปรดหนูแล้วก็สีออกม่วงม่วงชมพูชมพูเข้มตรงตรงนี้
จ้ะ
สีโปรดหนู นี่นะคะสวยไหมคะดูค่ะดูค่ะ
จ้า
ความสวยของมันนะคะ หวานแหววค่ะ ถ้าเป็นสีปังหนูนะคะหนูโชว์อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีสีถ้าอันหนูจะมีเครื่องสำอางแบบสีไม่เกี้นะคะหนูก็จะทำอย่างนี้นี่ค่ะ
พอยัง
ยังค่ะ นี่ใบนี้ใบใหญ่สุดเลย
เอามาแล้วเมื่อกี้น่ะ
จริงเหรอ เออ อันนี้กำลังจะมีดอกเลยอ่ะ
อันเดียวกันกับอันแรก พอแล้วลูก
วิอันนี้มีหลายอันเลยอ่ะ
อ๋อ เอาไว้นั่นแหละ มันออกมายาก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ
Two
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายดิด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